สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซีค่ะ
สถานะ
โสดค่ะ
อยากจะส่งเพลงนี้ไปจีบเธอ อยากจะเข้าไปจีบเธอ เพราะว่าเธอมาทำให้หัวใจฉันละลาย
มีสเปคที่เราชอบบ้างไหมครับ
เป็นคนสูงกว่าชอบดูแล
ชอบดูแลใจใส่ ประมาณนี้ได้ไหม
ใช่
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
สิ่งไหนในตัวเราที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากที่สุดอะ
ตา
ตาสวยหรือว่าไง
นั่นแหละค่ะ
นะคะพี่ลองมองตาน้องหน่อยได้ไหม ก็สวยอยู่นะ
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
นี่โอเค ถ้าสมมติว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเราเราอยากจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ชอบก็ทักมาค่ะ
บอกว่าหน่อยครับ
ladawan_ สองตัวแล้วก็18ค่ะ
ยิ้มแค่คุณยิ้มก็รักแล้วที่ฉันพูดไปมันจริงนะเธอทำยังไงดีที่มันน่ารักกัน
Mega Style
ที่ใส่เสื้อตัวเล็กเพื่ออยากให้รู้ว่าผมชอบครับ แต่งตัวแบบนี้คุณพอจะรับรักผมได้ไหม